ครับเพื่อนๆที่บริเวณนี้ก็คือ มีคนคุกนะครับคือเขาออกคุกมาแล้วเขาก็มาหากินอยู่ในป่าในป่าในเขาเนี่ยนะครับ ก็ตามห้างไหนที่มีข้าวสารอะไรเงี้ยเขาก็จะเอาไปหุงข้าวกินเนาะ หาหนูหาหอยหาปูหาปลากินนะครับ แล้วจู่ๆเขาก็ตายครับ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรตายเนาะโดนงูกัดตายหรือ นอนไหลตายก็ไม่รู้ครับ ก็ เขามาหากินแล้วเขาก็ตายครับ อยู่บริเวณบนป่าเขาแห่งนี้เลยครับ น่ากลัวมากครับแถวที่ผมมาหาผักหวานนี่ครับ สวัสดีครับโค้ชพลคนอีสานครับเพื่อนๆ คลิปนี้ก็หาเลาะๆและๆครับ นี่ก็มาเจอกระท่อมอยู่กลางป่านะครับ นี่ก็จะมาหาเก็บผักหวานครับเพื่อนๆอันนี้ให้ดูกระท่อมบ้านนี้ก่อนนะครับ เป็นบ้านร้างนะครับ ถ้ามากลางคืนก็น่ากลัวนะครับ นี่ครับต้นผักหวานครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ นี่ครับกลางป่าไร่มันสำปะหลังครับ ผมมาหาผักหวานครับ ต้นผักหวานนี่มักจะมีจอมปลวกครับนี่ครับ จะมีจอมปลวก ต้นมันหวานหรือว่ายังไงไม่รู้ปลวกเลยขึ้น ด้านบนมียอดนะครับ ด้านบนมียอดผักหวานครับนะครับ เดี๋ยวจะเก็บให้ดูนะครับ นี่ครับเพื่อนๆยอดผักหวานครับ โทรศัพท์ไม่เซ็นเซอร์นะครับ ต้นผักหวานเนี่ยยอดมันเต็มเลยครับเนี่ย นี่ครับ เต็มเลยครับ ผักหวานกำลังออกช่อครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ กล้องไม่เซ็นเซอร์นะครับ นี่ครับแล้วก็มีมดแดงด้วยครับ มดแดงเต็มเลยครับ ศัตรูอันตรายเลยครับ ผมจะเก็บให้ดูก็ ถือยากครับ มันต้องถือกล้องด้วยครับ นี่ครับ เก็บยากครับ เดี๋ยวขอเก็บก่อนนะครับ นี่ครับบรรยากาศครับ น่ากลัวมากครับเพื่อน ด้านหลังเป็นบ้านร้างด้วยนะครับ ขนลุกเลยครับ ได้ยินเสียงก๊อกก๊อกแก๊บแก๊บด้วยครับ ด้านหลังครับ ดูยอดผักหวานกันครับ กำลังขึ้นนะครับ ไม่ค่อยยาวเท่าไหร่ครับเนี่ย กำลังแตกครับ ด้านบนครับ นี่ครับเพื่อนๆช่อมันเต็มเลยครับ นี่ครับ ช่อผักหวานเต็มเลย สวยงามนี่ผมจะเก็บให้หมดเลยครับ หรือว่า เขาอาจจะกินเห็ดพิษไปตายก็ได้ครับ เพราะว่ามาอยู่เขาแล้วก็ เขาอาจจะยังไม่รู้จักว่า อะไรกินได้กินไม่ได้เนาะ ท้ายก็เลยตายครับ แล้วก็คนที่มาพบร่างก็คือว่า แห้งไปหมดแล้วครับ สองผัวเมียมาเก็บผักหวานอย่างผมเก็บนี่แหละครับ มาเจอเขาบอกตกใจมากเลยก็เลยไปตามปอติ๊กตึง ปอติ๊กตึงก็เลยได้มาเอาลงไปครับ บรรยากาศน่ากลัวมากนะครับเพื่อนๆไม้ก็ผุไม้ก็ผุนะครับถ้าเดินไปอาจจะตกหลุมนะครับ ครับนี่ครับอุปกรณ์เขาก็อาจจะตกเป็ดตกปลาหากินอยู่นะครับ ประมาณนี้ครับอุ๊ย อะไรวะ โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมต้องไปแล้วครับ น่ากลัวมากครับ ครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับ สวัสดีครับ ดูต้นไม้ครับ ไม้น่ากลัวครับ กลางคืนก็จะมีเนี่ยครับเกาะอยู่ตามต้นไม้นะครับ กลัวน่ากลัวเลยครับ เก็บยอดผักหวานต่อกันครับเพื่อนๆนี่ ยอดผักหวานครับ ลองไม่เซนเตอร์เนาะ พอได้ครับเดี๋ยวจะเก็บแล้วนะครับ ให้ชมบรรยากาศป่าครับ เป็นป่าหมดเลยนะครับ ป่าหมดเลยครับแถวนี้ครับ ถ้าเดินไม่ดีหลงได้นะครับถ้าไม่รู้จักนี่เดินลึกไม่ได้นะครับ เพราะผมเคยหลงมาแล้วครับ ยอดสวยๆครับยอดสวยๆ นี่ครับสวยมาก
ประมาณนี้ครับผักหวานที่เก็บมาเมื่อวานนี้ครับ ก็ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามและรับชมนะครับสวัสดีครับ ได้พอแกงครับ แกงไตหมู ไม่มีไข่มดแดงครับถ้าได้ไข่มดแดงก็คงจะดีครับ นี่ครับ